ปึ๊บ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  shit โอ้ holy shit holy shit holy shit ผมจะเล่นเกมนิ่งๆนะฮะ ผมจะเล่นเกมนิ่งๆ เยี่ยม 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 โอเค เรามีหิน obsidian เอาไว้ทำเกลืออะไรล่ะ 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 อุ้ย shit อู้อู้อู้ไว้ทำเกลืออะไรล่ะ ไว้ทำเกลืออะไรล่ะ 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 โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมของเราผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นการรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์เสกสินนั่นเองนะครับเราอยู่กับ map The Nether นั่นเองนะฮะซึ่งยังไม่มีใครเข้ามางั้นผมเอาสีเหลืองละกันเนาะโอเคนะครับโอ้อยากกินไข่ไก่ <laughs> อยากกินไข่ไก่ก็ซื้อนะครับอีกแค่2คนเองค่อยๆเข้ามากันหน่อยนะครับผมมีทั้งหมด4ทีมใช่ไหมทีมละ2คนนะฮะโอ้น้อยมากเลยเนี่ย <laughs> ทีมละ2คนนะครับผมโอเคเกมจะเริ่มภายใน10วินาทีนี้แล้วนะผมต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะรอบแรกผมอัดไปแล้วแต่ว่าหลุดนะฮะไม่รู้กันว่าหลุดเพราะอะไรหลุดเพราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะหาว่าเป็นโปรแกรมช่วยเล่นอีกแล้ว <laughs> สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้โอเคนะครับสำหรับแบบนี้ก็ถือว่าง่ายๆเนาะด้านล่างก็จะมีของให้เรานะครับด้านบนก็จะมีของให้เราเหมือนกันแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยเกี่ยงกันเข้ามาเล่นมากอ้าว shit อ้าว <laughs> ตกเฉยโอเคนะครับเกมจะเริ่มภายใน10วินาทีนี้แล้วนะครับหวังว่าอย่าใครออกนะใครออกนี่ฆ่าตายเลย <laughs> อ้าวแล้วเราสีอะไรเนี่ยเอ้าอ๋อเราสีเหลืองอยู่แล้วนี่ว่าโอเคนะครับแต่ว่าในแท็บมันไม่ขึ้นชื่อยศของเราทำให้เราไม่ได้สังเกตเห็นนะฮะวิธีการเอาของก็ต้องมาเอาของตรงนี้ <laughs> โคตรยากเย็นเหลือเกินนะฮะโอเคนะตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับไหนโอเคได้มา18ครับผมเยี่ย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 มเจ๋ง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 ได้มา18แล้วก็เอาทรายเลยนะครับต่อไปเลยต่อไปเลย let's go let's go เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับผมจริงๆแล้ว map นี้ก็น่าจะมีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือตรงของนะฮะของแม่งอยู่ด้านหลังตรงนั้นเลยนะฮะบางครั้งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะถือว่าเป็นข้อเสียมาก โอเคครับรู้สึกเหมือนจะมาคนแรกว่ะเฮ้ยเอาเลยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องพอนะพอขอให้พอขอให้พอขอให้พอเถอะ yes พอไหมพอไหม yes พอเว้ยพอพอเอาเว้ยเอาเว้ยแม่งพอว่ะแม่งพอว่ะแม่งพอว่ะเฮ้ยแม่งพอว่ะโอเคครับแม่งพอเว้ยเฮ้ยแม่งพอโอเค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 สองทีมครับผมกลับเลยผมกลับเลยด่วนด่วนด่วนฮึบ yes โอ้โหถึงเว้ยถึงเว้ยเอาเรื่องครับเอาเรื่องธนูน่าจะได้นะธนูน่าจะได้ผมคิดว่าธนูน่าจะได้นะฮะอย่างน้อยก็ได้ธนูแล้ววะ อึบ อึบ โอเคนะฮะอุ้ย shit <laughs> ผมหยิบของผู้เล่นเริ่มต้น <laughs> มียศแต่ลืมซื้อนะฮะโอ้ยตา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 ยพลาดฮะพลาดไม่เป็นไรครับผม ผมอยากได้เหล็กนะเหล็กรู้สึกว่าด้านบนก็มีนะฮะเป็นข้อความแบบนี้อีกแล้วครับคุณผู้ชม เซิร์ฟเวอร์ใจเย็นใจเย็นน้องโอ้ใจเย็นน้องนะฮะเป็นข้อความเหลืองๆอย่างนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าเราจะโดนเตะง่ายเลยนะฮะ เราต้องพยายามเล่นแล้วไม่ให้มันขึ้นนะฮะส่วนมากผมเล่นแล้วผมก็เห็นมันโดนเตะไปก็หลายคนแล้วนะคุณผู้ชมที่แบบโปรแกรมมันชอบ เตะมั่ว <laughs> เตะมั่วเตะกะละนาวอะไรประมาณนี้นะฮะคือสรุปแล้วคือผมต้องมี pickaxe ใช่ไหมเยี่ยมเรามี pickaxe ล่าสุดว่ะเยี่ยมฮะแม่งปิดซะตรงนี้ <laughs> ทุกทีมเราก็ถือว่าดีนะฮะแม่งปิดซะตรงนี้เลยโอเค ได้มา4ใช่ไหมขออาหารก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้นะฮะอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเยี่ยมหูผมพลาดมากอะซื้อของโอ้โหไม่ได้ดูเลยอะ มันต้องใช้เท่าไหร่นะ มันต้องใช้โอ้โห7นะฮะผมเอามาได้อะไรเนี่ย8ป่ะหรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้ก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันโอเค ไหนกินก่อนกินก่อนเอ๊ะทำไมเมื่อกี้กินแล้วมันไม่เต็มวะ <laughs> โอเคนะฮะแล้วของเมื่อไหร่เราจะได้วะโอ้ยบักอา ของเราแม่งก็หายากเหลือเกินนะฮะหายากหาเย็นนะครับโอเค โอเค โอเค ไว้อย่างงี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปลุยแล้วฮะ ขอทรายหน่อยปึ๊บได้มา16อ๋ออันนี้เป็นทรายอย่างอื่นนะฮะโหของแม่งอยู่เต็มแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะไปเอาได้นะครับเยี่ยม let's go let's go อู้สีอะไรน่ะ สีเขียวเราอยู่สีอะไรวะ shit holy shit เราอยู่สีอะไรเราอยู่สีเหลืองนะฮะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวสีเหลืองอยู่คนเดียวอีกแล้ว <laughs> ทำไมโดนทิ้งอีกแล้ววะโอ้ยให้ตายเถอะนะฮะเอาของหน่อยโอเค ดีนะที่ยังมียศไว้เฮ้ยยังสามารถได้ของเทพได้ว่ะเอาเรื่องนะฮะยังเอาเรื่องอยู่ยังเอาเรื่องอยู่ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ แล้วก็เกราะนะฮะเกรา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 ะเยี่ยม ยังเอาเรื่องอยู่ครับ ยังเอาเรื่องอยู่โอเคนะครับวางประมาณนี้นะฮะผมจะเปลี่ยนเอาธนูมาไว้ช่องที่2แล้วเนาะรอบแรกเราเอาธนูไว้ช่องที่3นะครับแม่งไม่ค่อยโอเคโอ้ยของให้ได้เถอะของให้ได้เถอะโอเคนะครับขอทุบตรงนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะแม่งมองไม่เห็น <laughs> แม่งมองไม่เห็นว่ามีใครมามั่งนะฮะโอเคโอ้ยเปิดโล่งครับเปิดโล่งฮัลโหลฮัลโหลจี จีเฮ้ยไอเทพเหรอมัน โอเคนะฮะผมคิดว่าผมน่าจะมี damage 2นะครับเพราะว่าเรามีเหล็กอยู่เราสามารถซื้อ damage 2ได้สามารถเอาไปสู้กับมันได้นะโอเคนี่ครับผม damage 2แล้วก็ขอชุดหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผมเยี่ยมโอ้โหแต่งชุดได้เท่เท่ระเบิดเท่ระเบิดลอยนะครับ มีเหล็กไหมไม่มีใช่ไหมโอเคขึ้นมาเอาเหล็กก่อนครับด้านล่างเอา <laughs> ด้านล่างนี่เราสนใจมันไม่ค่อยได้แล้วนะผมว่าแม่งอยู่แค่เนี้ยแต่ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้นะฮะจะทำอะไรมันได้วะถ้าเกิดต่อแล้วก็ได้ให้มันดันออกมาคุณผู้ชมได้ปะได้ปะไหนลองดูดิ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยดันออกมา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  เยี่ยมเยี่ยมดันออกมาอีกดันออกมาอีกเยี่ยมเฮ้ยได้ว่ะแต่มันดันได้มาแค่นี้อะดิแล้วอย่างอื่นมันก็ไม่ออกหรอใช่ปะ ก็แย่เหมือนกันนะฮะโอเคผมขอกล่องก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ผมมีกล่องเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ผมอยากเอากล่องไว้สักกล่องหนึ่งนะครับของด้านบนเรายังไม่ได้ปิดเลยเนาะใช่ไหมโอเค โอเคขึ้นไปครับผมเหลือไว้สัก32เพื่อเอาทรายเอากดได้สิ โอเคนะฮะโห เยอะโคตรโอเคเอามาสักไว้ประมาณนี้เนาะอันนี้เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้นะครับมีทรายไว้ประมาณนี้นี่เป็น damage 2นะฮะโอ้ AFK อะไรเต็มไปหมด <laughs> ยศอะไรก็ไม่รู้ AFK เต็มไปหมดโอ้ย shit วู้ฮู้ holy shit เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะนาย โอ้ผมแลกของผิดทุกอย่างมันก็ผิดไปหมดเลยนะครับ สีอะไรน่ะน่าจะเป็นสีเหลืองเฮ้ยไม่ใช่สิสีเหลืองก็คือเรานะฮะสีอะไรวะไม่รู้น่าจะสีแดงมั้งคุณผู้ชมน่าจะนะผมคิดว่าอันนี้ในความคิดของผมนะครับเยี่ยม เราจะเอาอะไรได้แล้วเนาะโอ้เยี่ยมครับของออกมาแล้วเรียบร้อยครับ โอเคขอป้องกันไว้ก่อนนะขอป้องกันไว้ก่อนโอ้โหไอ้ธงชาตินี่ก็โอ้เกะกะจัดนะฮะทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทิ้งกูไว้ได้ทำไมไม่ช่วยกู โอเค เราน่าจะมีเหล็กพอที่สามารถจะทำเตียงกล่องได้จะสามารถคับกล่องได้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะขอเก็บของก่อนนะครับเอามาสัก7ดูก่อนเนาะ7 7โอ้ยหิน obsidian โอ้ไม่ได้เนาะ1 2 3 4 5 6 7โอเคนะครับเพราะตอนนี้เตียงเรานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่โอ้โคตรน่ากลัวนะฮะน่าพิศวงมากแม่งวางเตียงอะไรของมันก็ไม่รู้เนาะโอเคครับ วางข้างข้างโอเค วางข้างข้างเยี่ยม ด้านบนอีก ด้านบนอีก1ปึ๊บโอเคนะฮะวางไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่าไงมันก็ยังไม่มาหรอกมันเห็นแล้วว่าเรามียศนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ4ทีมเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าคนก็ประมาณเดิมเนาะมีแค่สีเขียวนะฮะเราต้องไปตีสีเขียวให้ได้ตรงนี้ก็ปิดแม่งไปเลยคุณผู้ชม <laughs> แม่งไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลยของต้องไปเอานอกอีกนะครับมี lucky block อ่ะไม่แน่เราอาจจะมีอะไรที่มันเทพๆไหนดูสิฟูบเราได้อะไรน่ะ เราได้ยายาแห่งการเยียวยาฟื้นฟูทันทีเยี่ยม ไม่เอาครับไม่เอาโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะมีประมาณนี้ก็ถือว่าเทพแล้วนะครับไหนดูตรงกลางซิว่าใครคุมสีเขียวคุมครับและสีเขียวมีคนเดียว yes เดี๋ยวก่อนกิน damage ก่อนกิน damage ก่อนกิน damage ก่อนเยี่ยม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 มึงอย่าโอ้ย shit holy shit ว้าว โอ้โหแม่งมีธนูอีกครับคุณผู้ชม เครียดเลยกูโธ่อุตส่าห์กินไปนะฮะโอ้ยตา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 ยเปลืองกูเปลืองกูศาสตร์เปลืองแฟด โอ้ยตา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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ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 เอาเรื่องเฮ้ย shit holy shit โอ้อุ้ยแม่ง bug ว่ะ lag ว่ะ lag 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 ช่วงนี้ lag lag หน่อยนะฮะโอเคฟื้นฟูยาฟื้นฟูทันที เยี่ยมฟื้นฟูทันทีนะจ๊ะ อืม อืมอืม อืม อืมโอเคนะฮะถือว่าน่าจะจัดการมันได้สีเขียว สีเขียวครับแหมน่าจะมี pickaxe ว่ะ น่าจะมี pickaxe ของ lucky block นะฮะระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะไหนดูซิเฮ้ย shit holy shit โอ้โหเซิร์ฟเวอร์แม่งอาการหนักว่ะเฮ้ย เซิร์ฟเวอร์แม่งอาการหนักจัดนะฮะ เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะฮะสวัสดี เยี่ยม เยี่ยมโอ้โหแม่งมีธนูไฟนะฮะประเด็นผมเลยไม่ค่อยจะอะไรกับมันมากนะฮะโอเคโอเคผมกลับฐานก่อนเนาะน่าจะได้มาเยอะเท่าที่ผมต้องการแล้วนะครับ ซ้ายซ้ายซ้ายก็น่ากลัวนะฮะด้านหลังยังไม่ค่อยน่ากลัวสีเขียวมีแค่คนเดียวเนาะ โอเค แหมถ้าเกิดสีแดงมันคุมได้เนี่ยเราจะแย่นะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะสีเขียวคุมได้นี่เราแย่เราแย่เลยอะเราแบบเสียเลยนะฮะสีเขียวเอ้ยไม่สีเขียวสีแดงกับสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินนี่ยังนิ่งๆอยู่นะฮะเหมือนเล่นไม่เป็น โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษเซิร์ฟเวอร์เราขอโทษมึงอย่าทำร้ายกูเลยนะฮะอย่าทำร้ายกูเลยโอเคผมจะเก็บ diamond ให้มากที่สุดนะครับเพื่อไปทำหิน obsidian พอเราทำหิน obsidian ได้ใช่ไหมเราก็จะเอาไปคุมเตียง ความคิดเห็นไหมโอ้ shit holy shit โดนไปหนึ่งดอกครับโดนไปหนึ่งดอกโอเคโอเค ยังคุมได้อยู่ยังคุมได้อยู่เนาะ ฟืบฟืบฟืบโอเคนะฮะโหแม่งยังกับสมรภูมิรบ อืม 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 อือ เชิด ไม่โดนฮะไม่โอ้โห shit holy shit โอ้ยตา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 ย เยี่ยม เราเป็นธนูกากที่สุดเลยนะฮะผมบอกเลยว่ามันเลยไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับ โอ้ย shit โอ้โหโอ้โหไม่แม่นไม่ค่อยแม่นเลยนะฮะไม่ค่อยแม่น โอเค โอเคเยี่ยมฮะโอ้ยด้านสีน้ำเงินก็ช่วยเหลือเราเหมือนกันนะเนี่ยทำให้มันตกได้นะฮะแต่มันก็ไม่ตกว่ะก็โดนยิงเหมือนกันเนาะเนี่ยนะโดนยิงเหมือนกันนะฮะมีรอยโดนยิงมีรอยโดนยิงนะฮะโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ สีเขียวสีเขียว สีเขียวทำอะไรเยี่ยมเยี่ยมสีเขียวเลยดีกว่าเนาะเราไปสีเขียวเลยนะฮะเอาวะเป็นไงเป็นกันละวะ เป็นไงเป็นการละวะสีเขียวไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาเซิร์ฟเวอร์มึงอย่าทำร้ายกูมึงอย่าทำร้ายกูเยี่ยมเยี่ยมสีเขียวแม่ง สีเขียวแม่งเอาเลยเอาเลยจัดการจัดการนะฮะจัดการเลยจัดการเลยเขาบอกว่าจัดการเลยนะฮะเซิร์ฟเวอร์อย่าทำร้ายกูเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคนะฮะไปไป let's go let's go นะฮะสีเขียวน่าจะโดนกำจัดโดยสีแดงนะฮะน่าจะใช่นะเห็นไหมผมบอกแล้วนะฮะว่ามันต้องโดนกำจัด ฮัลโหล โอเคงั้นเราแลกของก่อนนะครับ ผมก็มีของเยอะอยู่เหมือนกันนะ ปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็ดาบเยี่ยมโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนผมกลัวทีมผมมากเลยว่าจะโดนอะไรมากไปมากกว่านั้นนะ โอเคโอเคขอทิ้งก่อนนะขอทิ้งของก่อนแล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็อะไรกัน แล้วก็หิน obsidian ใช่เนี่ยเรามีแล้วเราแลกอู้ shit holy shit ผมว่าแล้วมันต้องจัดการนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยเราอยู่ทีมนี้เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย ยังอมตะอยู่ยังอมตะอยู่ damage 2ครับ damage 2โอเคหิน obsidian จะทำอะไรดีล่ะแลกมาแล้วเนาะ โอเคได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก่อนนะโหผมตอนนี้ผมกำลังตาลายมากนะฮะผมไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดี แผนของผมเหรอไม่มีเลย แผนไม่มีนะฮะเป็น damage 2 damage 2แลกมาหน่อย damage 2ปึ๊บแล้วก็ heal 2โอเคนะฮะ damage 2 2 heal 2เนาะโอเคน่าจะคุมได้อยู่ ฟืบไหนดูซิ โอเค นะครับไหนดูซิว่ามีขยะอะไรไหมจะได้ทิ้ง กล่องไอ้ของพวกนี้คงจะไม่ได้ใช้แล้วแหละเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราตายก็ตายอ่ะนะคงจะไม่ได้กลับมาใช้แล้วนะครับงั้นเราก็ทิ้งมันไปแล้วกันนะฮะส่วนของพวกนี้พวกขยะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ขยะเนาะทิ้งไปเหอะเนาะยังไงมันก็ไม่ได้ใช้แล้วอะถ้าเกิดเกมจบเราก็จบอะเนาะโอเคสีน้ำเงินครับผม ผมอยากให้สีแดงจัดการสีน้ำเงินมากเลยนะฮะตอนนี้ผมไม่รู้ว่า สีแดงมันอยู่ไหน มันไม่อยู่ฐานวะมันไม่อยู่ฐานอะอ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันไม่อยู่ฐานมันไม่อยู่ฐานมันไม่อยู่ฐานเร็ว เร็ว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 โอ้ shit มันก็อยู่นะมันก็อยู่แต่ว่า นี่ damage ไปครับ damage ไปโอ้ยคือเขิมเว้ยคือเขิมเว้ยเฮ้ยชิวคือเขิมเว้ยเย็ดแค่รอบเดียวไอ้สัตว์ <laughs> รอบเดียวเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะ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 เอาเรื่องอ้าวชิบหายแล้วเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะโอเคโอเคโอ้ยเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เราขอโทษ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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม damage ตายฮะตายหมดตายหมดตายหมดโอเคธนูลูกธนูไฟธนูไฟยังไงยังไงเร็ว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  เร็วเร็วโอ้โหแม่งมีกับดักเยอะว่ะจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยโอเคครับกินอาหารก่อน โอ้ shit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 โอ้เซิร์ฟเวอร์ก็ โอเคโอเคโอเคยังคุยกันได้อยู่ยังคุยกันได้อยู่ ยังคุยกันได้อยู่เนาะยังคุยกันได้อยู่ยังคุยกันได้อยู่โอเคโอเคเซิร์ฟเวอร์โอ้ยแม่งเอ้ยอาการหนักจัดอ่ะ จะคุมอะไรเราได้โอ้ย ไม่อยากจะด่านะฮะเซิร์ฟเวอร์แม่งก็ ทำร้ายเราชิบหายเลยนะครับโอเคเก็บก่อนมาอยู่โอ้ย shit โอ้ เกือบ โหเซิร์ฟเวอร์แม่งอาการหนักกว่าคุณผู้ชม โอ้โห ให้ตายเถอะโอเค โอเคสีแดงเหลือ1คนแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยตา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 ย แม่งเอ้ย คือผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะฮะคือแม่งแบบถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายว่าทุกอย่างแม่ง lag หมดเลยนะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดี โอ้ยตายตาย damage 2ไปนะครับ อาหารใกล้จะหมดโอเคตอนนี้เราต้องไปสีไหนดีล่ะถ้าเกิดสีแดงก็ได้นะฮะแต่ขอกิน damage ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ damage จัดไปปึ๊บ damage เอามาแค่อันเดียวด้วยใช่ไหมอ๋อมี2อันนะฮะแต่ว่าอีกอันนึงก็อยู่ในช่อง inventory เนาะโอเคครับโอเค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 ของพวกนี้ไอ้พวกนี้มันน่าจะแลกของมาอยู่แล้วนะฮะงั้นผมจะต่อบล็อกขึ้นไป ผมจะต่อบล็อกขึ้นไปนะฮะ ปึ๊บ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  shit โอ้ holy shit holy shit holy shit ผมจะเล่นเกมนิ่งๆนะฮะผมจะเล่นเกมนิ่งๆเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมโอเคเรามีหิน obsidian เอาไว้ทำเกลืออะไรล่ะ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 อุ้ย shit อู้อู้อู้ไว้ทำเกลืออะไรล่ะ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  <laughs> อุ้ย shit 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 อู้ shit โอ้ยโอ้ shit เยี่ยมเยี่ยม <sighs> ตอนนี้หัวใจผมเต้นแรงมากนะครับ <sighs> โอเค โอเค damage 2เหลือฮิว2โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะโอ้ ตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นมินิเกมแล้วผมหัวใจเต้นแรงมากๆนะฮะคือแบบแม่งกลัวว่าเราจะไม่ชนะ โอเค damage 2 heal 2นะฮะอันนี้เป็น damage 2 heal 2โอเคครับตอนนี้สีแดงก็น่าจะอาการหนักอะเนาะ โอเคครับนี่สีแดงสีแดงอยู่นี่ โอเคกินไปครับทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย let's go let's go ยังไงยังไงมึงจะเทพเหรอมึงจะเทพกว่ากูเหรอฮะมึงจะเทพกว่ากูเหรอมึงจะเทพกว่ากูเหรอมึงเคยทำอะไรกูไว้ฮะจำได้ไหมจำได้ไหมจำไม่ได้จำไม่ได้กูช่วยเตือนเดี๋ยวกูช่วยเตือนจำได้ไหมจำไม่ได้อ้าวไปสีเหลืองเฉยจ้า ไปสีเหลืองเฉยเลยอ้าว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 บักฮานี่ <laughs> ไปสีเหลืองเฉยเลยครับคุณผู้ชม งั้นกูไปสีแดงสิมึงจะได้ตาย โง่ซะแล้วมึงโง่ซะแล้ว กลับฐานถูกหรือเปล่าวะเฮ้ยโอเคครับโอเค let's go let's go let's go เยี่ยม โอ้โห วางเตียงได้ดีมากน้องน้องวางเตียงได้ดีมากเลย โอเค โอเคทิ้งก่อนทิ้งก่อน ทรายเยี่ยมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรอีกอะ damage 2ใช่ต้องการ damage 2 damage 2นี่ damage 1เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง damage 2นะครับเยี่ยม มีธนูไฟครับคุณผู้ชม มีธนูไฟจัดมาแล้วตอนนี้ธนูที่เรามีอยู่นี่มันไม่ใช่ธนูไฟเหรอ อ้าวชิบหายแล้วอ้าวแล้วไม่กดไม่ได้เนี่ย อ้าว อ้าวอ้าวกดได้แล้วกดได้แล้ว อ้าวอ้าวเซิร์ฟเวอร์อ้าวเซิร์ฟเวอร์น่าจะอาการหนักแล้วนะคุณผู้ชม โอเค มันต้องใช้7นะผมมี5 yes ในที่สุดก็ชนะ <laughs> แม่งออกไปเลย yes โอ้ยเป็นไปได้ยังไงวะที่กูชนะ <laughs> นะครับก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้ยันจบนั่นเองสำหรับใครที่ชอบความมันนะฮะสำหรับการเล่น Bedwar ในครั้งนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมติดตามและกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองและให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ